สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูงานออกแบบตกแต่งผ้าม่านวอลเปเปอร์นะครับอยู่ที่หมู่บ้านแกรนด์วัลเล่อีกหลังหนึ่งนะครับสำหรับหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นอ่ะเข้ามาดูข้างในกันนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับก็จะตกแต่งด้วยผ้าม่านผ้าทึบผ้าโปร่ง มีมู่ลี่ไม้ด้วยนะครับแล้วก็มีวอลเปเปอร์ทั้งหลังด้วยอ่ะเข้ามาดูกัน โซนด้านนอกเราจะเห็นผ้าโปร่งนะครับอันนู้นเป็นโซนต่อเติมผ้าโปร่งก็จะออกสีขาวครีมนะครับแล้วก็จะมีมู่ลี่ไม้บางจุดเราจะสามารถมองเห็นได้จากด้านนอกอ่ะเป็นอย่างเช่นจุดนี้นะครับเป็นช่องแสงก็จะเห็นมู่ลี่ไม้เบาๆ อ่ะ ในส่วนของโซนเข้าบ้านนะครับ เราก็จะเห็นมีมู่ลี่ไม้อยู่ชุดหนึ่งอ่าตรง ประตู อ่านะครับมู่ลี่ไม้ชุดนี้ก็ช่วยพรางสายตานะครับเวลาเราปิดประตูเพราะตรงเนี้ยเป็นกระจกช่องแสงนะครับคนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถเห็นข้างในได้ตรงนี้เราก็ออกแบบให้มีมู่ลี่ไม้นะครับพรางไว้ อ่า พอปิดก็สามารถจะปรับตัวใบได้นะครับให้เราเห็นข้างนอกได้ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกัน สำหรับโซนแรกนะครับพอเราเข้ามาเราก็จะเห็นเป็นโซนของ living room ตรงนี้ก็จะเป็นสเปซเอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ตกแต่งไว้ด้วยผนัง built-in นะครับเป็นตัวผิวเนื้อเป็นลายไม้อ่าเป็นตัวนี้นะครับ อ่าเป็นลอนลายไม้ แล้วก็ ติดวอลเปเปอร์ไว้เป็นสีเดียวกันนะครับเป็นสีออกโทนครีมครีมดูตัวอย่างจากตรงนี้ก็ได้ อ่านะครับ มี texture ในตัวนิดๆนะเป็นลายๆนะครับ ก็ทำให้ตรงนี้ดูเป็น Muji minimal ได้รวมทั้ง prop อื่นๆที่ลูกค้าใช้เนี่ยตรงนี้ก็เป็น ผนังลายไม้เหมือนกันนะครับ ตรงตำแหน่งเนี้ย เราต้องการให้นั่งพักผ่อนได้นะครับแต่ก็ดูหนังฟังเพลงได้ประมาณหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ผ้าทึบผ้าโปร่งตัวผ้าทึบเนี่ยสามารถปิดเพื่อที่จะ ป้องกันแสงป้องกันความร้อนได้ ทีนี้เราซ้อนผ้าโปร่งไว้อีกชั้นหนึ่งเผื่อเวลาที่เราต้องการรับแสงเข้ามาใช้ในบริเวณห้องนั่งเล่นนะครับก็มีผ้าโปร่งอีกชั้นหนึ่งก็ได้ทั้งเรื่องความสวยงามทั้งเรื่องความ private ด้วย อ่ะถัดมานะครับ ถัดมาเราจะเจอบริเวณ โซนตรงนี้เป็นทางเชื่อมระหว่าง living room กับห้องทานข้าว อ่ะตรงนี้ก็จะมีมู่ลี่ไม้สองชุดนะครับชุดแรกเป็นบริเวณที่จอดรถนะฮะตรงนี้เราก็จะสามารถปรับใบดูได้ว่ามีใครมาหน้าบ้านหรือว่าดูในโซนโรงจอดรถเราได้ โซนนี้ก็เหมือนกันครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่เอาไว้ดูข้างๆบ้านได้นะครับสามารถปรับใบได้ ส่วนโซนทานข้าวเนี่ยก็ยังเป็นสีที่ต่อเนื่องมาจากโซน living room นะครับโซนทานข้าวก็จะคุมโทนเป็นโทนเทา ดูจากเก้าอี้หรือพรมหรือตัว โต๊ะทานข้าวเป็นโต๊ะลายหินอ่อนเนี่ยนะครับแต่ว่าด้วยสเปซตรงนี้มันเชื่อมมาจากด้านหน้าที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่นะครับก็จะใช้ผ้าม่านเป็นโทนสีเดียวกัน ตรงนี้ ได้ต่อเติมออกไปอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นโซนนั่งเล่นเป็น living room อีกจุดหนึ่งก็สำหรับหลาย ๆ บ้านนะครับ ก็นิยมทำจุดนี้เพราะว่าเอาไว้สำหรับเวลา เรารับแขกแต่ว่า มีแขกสองชุด อาจจะมีเพื่อนๆเรามานั่งโซนนี้ แต่ว่าเรานั่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านอะไรเงี้ยเราก็สามารถรับแขกได้หลายจุด มาดูด้านนี้กันนะครับสำหรับด้านนี้ผมจะบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดสำหรับ นั่งกินข้าวกันหรือสังสรรค์ได้ด้วย แต่เวลามาหลาย ๆ คนเนี่ย นอกจากตรงนี้แล้วบางคนก็อาจจะมานั่งเล่นดูทีวีด้านนี้ได้ นะครับ ชั้นล่างนะครับจะมีห้องอยู่อีกห้องนึงเดี๋ยวพาไปดูนะครับห้องนี้ก็จะตกแต่งไม่เหมือนกับห้องที่แล้วนะครับ ดูจากสีการคุมโทนห้องเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นโทนลายไม้อ่อนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางทีวีนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ออกแบบห้องนี้ให้ใช้เป็นมู่ลี่ไม้สีโทนเดียวกันนะครับ เราก็จะได้ห้องที่มันคุมโทนได้นะครับ เป็นโทนเดียวกันเลยอ่าเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับห้อง ทีนี้ตรงนี้นะครับเป็น ประตูนะครับ สามารถเดินออกไปหน้าบ้านได้ ตรงนี้ก็ออกแบบเป็นผ้าม่านทึบโปร่งนะครับสองชั้น เพื่อเวลามีแขกมาหรือว่า มีผู้ใหญ่นอนเนี่ยสามารถปิดผ้าทึบได้ แต่เวลาเปิดมาตอนเช้าก็สามารถรับแสงให้เข้ามาตอนเช้าได้เลย เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันครับ เวลาเราเดินขึ้นมาเนี่ยเราจะยังเห็นวอลเปเปอร์นะครับเป็นตัวลายเดียวกันตลอดเลยอ่าก็จะเป็น space ที่ต่อเนื่องขึ้น ต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วก็ ตัวกระจกตรงโซนด้านบนเนี่ยเราก็ใช้มู่ลี่ไม้นะครับ เป็นมู่ลี่ไม้สีที่เข้ากับการตกแต่งบ้าน เข้ากับพวกบันไดราวบันไดอะไรอย่างนี้นะครับ เออหลังนี้นะครับจะมี ห้อง นอนสามห้องนะครับ มาดูห้องแรกกัน สำหรับห้องนี้เป็นห้องเล็กนะครับ เป็นห้องนอนเล็ก ก็ตกแต่งไว้ด้วยโทนน้ำตาลเข้ม อ่านะครับ เราจะสังเกตได้ว่า top ของเฟอร์นิเจอร์เป็นโทนน้ำตาลออกเทา อ่าตัดด้วยแบบ ขลิบทองนิดๆนะครับ ก็ให้ความ luxury นะครับ ออกหรูหราเรียบแต่หรูนะครับ ก็ยังใช้ผ้าโทนเดิมนะครับ หลังนี้ก็พยายามจะเน้นคุมโทนผ้าม่านไว้ด้วย ตัดกับผ้าโปร่งสีขาว นะครับ สำหรับอีกห้องหนึ่งเป็นห้องดูหนังฟังเพลง นะครับ ห้องนี้จะคุมโทนอีกสีหนึ่งครับ เป็นโทนเทาน้ำเงิน อ่า เดี๋ยวเข้ามานิดนึงก็ได้ครับ ห้องนี้เอาไว้ดูหนังฟังเพลงโดยเฉพาะเลย ก็จะติดตั้งเครื่องเสียงติดตั้งทีวีไว้ แล้วก็ ติดตั้งผ้าม่านสีน้ำเงิน เพื่อที่จะคุมโทนเข้ากับวอลเปเปอร์ของห้อง เพราะห้องเนี่ยจะเป็น วอลเปเปอร์จะเป็นสีอมฟ้านิดๆอ่านะครับ ห้องสุดท้ายนะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนอนใหญ่กัน หลังนี้ทั้งหลังก็ค่อนข้างจะคุมโทนนะครับ เป็นโทนสีไม้อ่อน เหมือนที่แนะนำให้ดูตั้งแต่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ดูบริเวณแค่โซนตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะบิ้วทางท้ายเตียงนะครับ เป็นชั้นเก็บของ แล้วก็มีติดตั้งทีวีไว้นะครับ เอาไว้เวลาสมมติว่าเรานอนก่อนนอนอะไรเงี้ย เราก็สามารถ นอนดูทีวีไปก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะพักผ่อน ส่วนด้านหัวเตียงเนี่ยเป็น ม่านพับนะครับ หนึ่งชุด ด้วยความที่กระจกตรงนี้เป็นกระจกทรงสูง เวลาเราทำผ้าม่านเนี่ย มันก็จะเหมาะกับการทำม่านพับมากกว่านะครับ อ่า เราก็จะสามารถเปิดได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวกระจกบานใหญ่เนี่ย ตัวกระจกข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เป็นกระจกบานใหญ่เราก็ทำตัวนี้เป็นม่านจีบ นะครับ ราง เอ็ม ตัวนี้ก็จะเป็นรางสีพิงโก อ่า ก็จะทำให้เข้ากับสีของตัวผ้าม่านด้วย นะครับ ทางร้านเราเนี่ยพยายามออกแบบนะครับ ให้เข้ากับ สไตล์บ้านเพื่อให้สวยงามนะครับ เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ เข้ากับ built-in ด้วย แล้วอย่างที่สองก็คือออกแบบให้ตรงตามฟังก์ชันการใช้งาน ตัวอย่างเช่นตรงนี้ครับที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่ ว่าจริงๆตรงเนี้ยเป็นกระจกที่เราสามารถมองหน้าบ้านได้ว่าใครมา เราก็ออกแบบให้เป็นมูลี่ไม้ อ่า ซึ่งแล้วแต่เจ้าของบ้านแต่ละท่านนะครับว่า ต้องการจะใช้วัตถุประสงค์แบบไหน เราก็จะออกแบบให้ใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็ใช้งานได้นานนะครับ ทำครั้งเดียว ปกติเราทำผ้าม่านกันทีหนึ่งก็อยู่กันไปเป็นสิบปีนะครับ ก็ทำครั้งเดียวใช้ได้นานเลย แล้วก็ตรงตามวัตถุประสงค์ด้วย สนใจก็สามารถ inbox สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามเลย เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้ ยังไงก็ฝากร้านของขวัญผ้าม่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ